สาม เทคนิคพูดหน้ากล้องยังไงให้เป็นธรรมชาติ ปกติเนี่ยเวลาที่มือใหม่ออกมาพูดหน้ากล้อง มักจะมีอาการตื่นเต้น เขิน อาย แล้วก็พูดไม่ค่อยออก ถูกไหมครับ แน่นอนแหละมันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าปกติเราจะคุยกับคน แต่วันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมาพูดกับกล้อง ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ก็เลยเกิดอาการแบบนั้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ เทคนิคแรกนะครับก็คือคุณจะต้องจินตนาการว่ากล้องอ่ะคือหน้าเพื่อนเรา คือหน้าคนที่เรารู้ใจหรือหน้าคนที่เราคุยด้วยแล้วสบายใจที่สุดนะครับ พยายามจินตนาการนะฮะ พอคุณสามารถจินตนาการได้แล้วว่ากล้องเนี่ยคือหน้าเพื่อนเรา คุณจะสามารถพูดออกมาได้อย่างสบายใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้วิธีเนี้ยฝึกไปเรื่อยๆ คุณจะพูดคล่องแน่นอนนะครับ เทคนิคที่สองนะครับก็คือเวลาที่เรา จะอัดคลิปอะฮะ ปกติเนี่ยเรามักจะเตรียมสคริปต์หรือว่าจะเตรียมข้อมูลไว้ก่อน ถูกไหมครับ เรามักจะเตรียมไว้อย่างดีเลย เราอาจจะมีการซ้อมการอะไร แต่ว่าพอเวลามาพูดจริงๆสังเกตไหม พูดไม่ออกลืมสคริปต์ด้วยความตื่นเต้นอะไรแบบเนี้ย วิธีที่จะทำให้เราจำสคริปต์ได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นนะ ทั้งๆที่เราแบบโอ้โหท่องซ้อมมาอย่างดี แต่พอพูดเสร็จแป๊ก ก็คือเราจะต้องกดปุ่ม Record ไว้เลยนะครับ กับดักของมือใหม่เวลาพูดหน้ากล้องนะครับ ก็คือไอ้ปุ่ม Record นี่แหละ เวลาที่เราไม่ได้กดเนี่ย เราจะไม่รู้สึกอะไร แต่พอเรากดปุ๊บ เราเห็นแบบตัวเลข เออวินาทีมันกำลังวิ่ง ตรงนั้นแหละมันทำให้เราตื่นเต้นนะครับ เรากดปุ่ม Record ไปเลยนะครับ แล้วก็คุณอาจจะตั้งสติหรือว่าเตรียมตัวหน่อย อาจจะยืนแบบเก้ๆกังๆ หรือนึก แล้วก็พอเมื่อไหร่ก็พูดมาเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่ม Record อีก เพราะกดไว้แล้ว วิธีนี้นะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าการกด Record เนี่ย มันไม่ ไม่ทำให้เราตื่นเต้น เพราะว่าถ้าเผื่อเราแบบคิดว่าเราจะมากดปุ่ม Record แล้วพูดเนี่ย อารมณ์เรามันจะประมาณว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Action อ่ะ เออ มันเหมือนแสดงหนัง เราจะชอบคิดแบบนั้นนะฮะ วิธีนี้จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้นะครับ ลองเอาไปทำดูนะฮะ สามนะครับเอ่อถ้าคุณอยากจะพูดให้มัน flow นะครับ อยากจะพูดให้มันเป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ย คุณจะต้องฝึกทุกวันนะฮะ เวลาที่คุณไปทำงานแล้วก็กลับมาบ้าน หรือว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ แล้วพอกลับมาที่บ้านเนี่ย ให้คุณพยายามฝึกพูดกับกล้องไว้นะ ตั้งมือถือไว้เลย แล้วก็กด record เหมือนข้อสอง แต่ว่าให้คุณฝึกเล่าเรื่องนะครับ ว่าวันนี้คุณไปเจออะไรมา วันนี้คุณทำงานเป็นยังไง หรือว่าเอ่อคุณไปช้อปปิ้งซื้อของ อุ้ย ไป ไปที่ร้านนู้นต่อราคานิดหน่อยเนี่ย ทำเป็นทำหน้าไม่พอใจใส่เรา เออ คราวต่อไปก็ไม่ต้องไปซื้อแล้ว หรือว่าจะนินทาเพื่อนก็ได้นะ เอ้ย เพื่อนคนนั้นเนี่ย วันนี้เราเจอเนี่ย ตอนสมัยเรียนเนี่ย เฮ้ย มันแบบขาวแล้วก็ผอมนะ แต่ทำไมตอนนี้มันอ้วนดำว่าอะไรแบบนี้ อันนินทาเพื่อนก็ได้ แต่เราพูดให้กล้องฟังไง ใช่ป่ะฮะ โดยที่เราไม่ได้ไป ไปว่าให้ใครฟัง อ่ะ อันนี้ไม่เป็นไร ฉะนั้นเนี่ย วิธีการนี้คือดีที่สุดนะครับ คุณจะได้ฝึกให้มันหายตื่นเต้นด้วย แล้วก็จะได้ฝึกเล่าเรื่องด้วยนะครับ การพูดหน้ากล้องให้เป็นธรรมชาติไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ถ้าคุณทำตาม สาม เทคนิคนี้ ลองไปฝึกกันนะครับ